เยอะจัง เยอะจัง <laughs> ตัวนี้ก็เชื่อง ตัวนี้ก็เชื่อง เยอะจัง เยอะจัง ตัวนี้ยิ่งเชื่องเลย
นี่
ส้ม จ๋า
no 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 no
ตัวนี้ก็เชื่อง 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 ตัวนี้ก็เชื่อง
โอ้ยคนสวย
เชื่องทุกตัวเลย
คนสวยด้วย
เขามานี่ เขามานี่ มานี่มาอุ้ยเขามานี่
นอน
เขามานี่อุ้มได้ไหม
นอนยัง
เขามานี่อุ้มได้ไหม เขามานี่ โอ้ยมีแต่ตัวเชื่องเชื่องโอ้ยตัวนี้ยิ่งเชื่อง โอ้มามามากอดกอดมา โอ้ย
โอ้ย ยังไม่ได้แกะเลย
ให้หนูกินหน่อย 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 เฮ้ยเขามานี่มีสองตัว เขามานี่มีสองตัว เขามานี่ โอ้ย เขามานี่ อุ้มได้ไหม
ทียายมาเธอไม่เห็นจะแย่งเขาแบบนี้เลย
หนูเป็นไร ขออุ้มนิดนึง
อย่าให้น้องก่อนให้น้องก่อน
เขามานี่มาเขามานี่มา
ตัวเองอะกินเยอะเลยพี่ส้มอะ เอ้า
เขามานี่มา โอ้ย
พี่เสียไม่ค่อยได้เสีย
ส้มเชื่องมากเลยส้มอ่ะ <laughs> มีแต่ตัวน่ารัก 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 <laughs> ส้มจ๋า นี่อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก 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 <laughs> อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก มีแต่ตัวน่ารัก จุ๊บปือก็น่ารัก จุ๊บปือ จุ๊บปือ อย่าไปขู่เขา อย่าไปขู่เขา ส้มจ๋า ส้มจ๋า